พอแล้วถ้าความสะอาดก็กินไปมันขึ้นฝนตกบ่ได้มาล้างพี่น้องจ้ะมันขึ้นฝนตกบ่ได้ล้างถวยล้างบ่วงจ้ะเปรี้ยวพอแล้วถ้าความสะอาดก็กินไปมันขึ้นฝนตกบ่ได้มาล้างพี่น้องจ้ะมันขึ้นฝนตกบ่ได้ล้างถวยล้างบ่วงจ้ะเปรี้ยววันทำงานหนูวันกินเหลวบ่ได้ล้างพี่น้องเป็นอย่างคือบ่ล้างว่ะจิเพราะมึันจะล้างถวยล้างตามให้เสร็จู่แล้วแล้วก็สิไปเห็นงานโต้พี่พี่น้อง เดี๋ยวพอข้าเขายาล้างถั่วล้างจานให้มันแล้วกันเนาะเดี๋ยวคิดงานพอกันมาจากคลิปนีไปเลยจะบ๊ายบายนะำแล้วถั่ล้างถวยล้างจานก็เป็น้องจ้บคนก็คพิ่มข้นะคนก็คพิ่มล้างถั่วล้างจานคนสะ่วงเสเว็ปไม่พี่น้องเนาะของไปหอยอยู่พี่น้องจับแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยล้างๆเลยเพราะข้านี้เข็วดีเปลียนคนไลยเนาะพี่น้องจับคนสะอาดที่คนสะอาดแล้ว สะอาดก็กินไปมันข like like so like so, uh, ึ้นฝนตกว่นเด้มาล้างพี่น้องจ้ะมันขึ้นฝนตกว่นเด้ล้างถ้วยล้างบ่วงจ้ะเปียกของไฟฟลอยู่งพี่น้องจ้าแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยล้างล้เลยก็ทำนิดว่าเดียวเปียกมนไลยเนาะจย่างก่อนสะอาดที่ความสะอาดวก่อนทานนู้วันกินเหลียววัได้ล้างพี่น้องเป็นอย่างคือนวันล้างวันจีเพราะเมื่อวานน้ำวั่อะไรถูกจะฝนตกฝนตกจริงๆจากเมองนี่เฉพาะอัน เราอคนมันโดนมักกร่าทนี้ตตล่เกตอขาวคนเก่าคนเดิมรก็มีาต้อง่เราสามคนถูกกับทุกงานที่ทางกีไปเห็ด like ิหน like ่วยมีหนาที่เลียนกับไปเลี่ยนแล้วพี่น้องนะไปเห็ดติดหน่วยมีหนาที่เลี่ยนกับไปเลี้ยนแล้วพี่น้องนะถ้าอมฝนตกไน้จากสมุดรสาครกับคึ้มคกันได้พี่น้องเนาะ กอนคื on ite, so ้หม่เนี่ยจะต้องมันนี่ชงไซส์ก็คือคืนเมื่อผื่พี่น้องจ้ะวันนี้คงจะคือทั้งวันดนกเป็นวัดกระบาดเจ้าเทียพี่น้องจ้ะดูแลคือกระปาก็จะพี่น้องทุกคนจ้ะดูแลผักระปากเดเมีอักบักก่อนคือวานุว่านกินเหลวก็ได้ล้างพี่น้องเป็นอย่งคือบางวันจิมือก็จะล้างถ้วยล้างจานให้เสร็จีแล้วเดีวกรสิไปเห็นข้างเขพี่น้องเดี๋ยวทางข้างเขายาล้างถ้วยล้างจานให้มันแล้วก็ ในคลิปหนัาพอกันมาจาบคลิปนี้ไปจับาปบายนะเมหลังสวยหลังจานที่เก่าพองั่านนี่เราด้วยเงฝากลูกก็จับขอคุณช่างจับกับพักกัเนาอนสงานหนววันกินเหลียวได้หลังี่นหองเป็นอย่างคือบ่ลังว่ะสิเพาะมันลักเีนเสียงบ่อยคุว่าตัวพอพัานเองยังเป็นวัดพรท่านดีขึ้นหลกไปหนอกจ้ะนัยานสล่เตือนที่เาี่เาจ้ะีเ่อยกา พอพ้างหึนเียงังถัวไม่เลี่ละจัะเนาะยันจังวันหนามบ่หลาูกใจนตกฝนตจริงๆจโีแต่ก็อันเราอ้นนมันโดนมากกวทนี่เลามัต้องขาคนเก่ามาลังตอนนี้ก็มีล่บันหนาทีกันไสเนี่ยเงลคนวันสองงานพอง้กับสุประมาณนี้ทุกวันเราพิจารกางานหลายึ้นหมจักงานทุกวันพีคนเก็บเงานยังเสาเาตื่นไ้เสาที่วนเาพิกื่นช้ากังคนกลางาทีจ้ะ ทำงานมีงานกับว่ามาจักหนังคุยหลังคาแบน้าอยเงินเกินจับเข้าเจับไปเห็นงานเห็นงานสืวนองพันก็ยังเรียมโตละจักเรียมเห็นงานยังเสาร์นตื่นด้อผ่นเสาวก็ที่วางกวที่นอนจะเห็นเช้ากับกางคนกลางหมาทีจัะทำงานมีงานกับพ้องไปอยอยู่ที่นอาจาะแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยหลังๆเลยเพราะท่านก็เรียกเนไหนเนาะ จากคนสะอาดที่คนสะอาดคนที่งานวันกินเหลวบ่ได้ลลางพี่น้องเป็นอย่งคือบ่ดงวะจิเพรามอนกจากคีามสุกับทุกงานที่ทางี่เก่าอยู่กินเสียงบ่อยพี่่าตัวพรอมท่านเองยังเป็นวัดเพาท่านดีขึ้นหลอกปนหอกจ้าพ่อแล้วความสะอาดเกินไหม่มือนขึ้นฝนตกบ่ไดมาล่างพี่หน่จ้า คือฟุนตรงปรได้ล้างถวยล้างบวงจ้ะเปียคงานลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้าตอนเช็ด้างก็ที่ะมาณนมีเลยเนาะตอนเช้าแต่เช้าก็สวยแล้วพี่น้องจ้ะล้างถวยล้างจานฟุนก็หมื่นมาอีกแล้วตัวไฟแล้วจ้าก็จะล้างถวยล้างจานให้เสร็จอยู่แล้วแล้วก็สิไปเห็นงานต่อพี่พี่น้องเดี๋ยวพอข้างเขายาล้างถวยล้างจานให้มันแล้วกันเนาะเดีคลิปหนังพอใกล้จกคลิปนี้ก็จ้ะบ๊ายบายนะแล้วถุงเห็นงาน ยังเสารมาตื่นในหุ่เสาที่วางแล้วพี่นอจกะเื็นเช้าเชกะตกังคนกลางมาทยาลัทำงานมีงานกับกับทอะไรฝนตกในน่เน,นี่ก็จะเป็นอีกน้ำคืนวันหนึ่งว่าไรถูกจะฝนตกฝนตกจริงๆจำกเมงนี้โดยเฉาอันเราองฝนมันโดนมากกร่ที่นี่เราโดนแดดแบบภาคตะ,ะ,ะ,ว,ะ,ะวันเอกาอนกลางตอนนี้ก็มี เป็นวัดก็บวดเจ้าเจ้าเทียพี่น้องจ้าดูแลผุ้กระเพาะก็จะพี่น้องทุกคนจ้าดูแลผุ้กระพาเจ้เด้อตงมีอาการเนาะบรรยากาศชิ้เป็นผาหยู่เขาวิงไหครับวนู่พี่น้องจ้าคเป็นทาหเขาเนาะทั้งวานพี่น้องทุก็เนาะทา้งหลาส่วนตกนี้ก็เลยมาล้างตอนเช้าเนาะปต่มาานี่นะจ้ะทุกคนที่รับชมองิดผ้าหยุด้เิพี่นงจ้าขอบคุณมากมายจ้ะเสร็หลังพ่อม่้องคิจ้ะบ้านก่อนเข้างานจ้พวกเ็เว็บ กางถัวยกาแฟ,าฟาไว้ซดก,ก็นึกพี่น้องเนอคนกาซิมาเนอะพีน่น้นองจ๋าฝาวเขางานก็ฝาาาก่ฝา,เ,า,เ,าเจ็บก็ไม่เป็นไรจ้ะทำความสะอาดก,ก่อนตัวไฟนะจ๊ะอัดเตรเสียงโอยพี่น้องกระวัตตัวพร้อมใานเองก็ยังเป็นวัดเพราะท่านดีขึ้นหลงพี่น้องจ้ะเฮ็ดงานยังเสาร์นัดตื่นได้รู้เสาที่วานนัดพี่น้องจ้ะตื่นเช้าๆกัดังคน,น,กน,กน,นกลางหมายชีจ้ะทำงานม <c oughs> ีงานกับ เป็นวัดกับ,บวัดเศร้าจ้าเทียพี่น้องจ้ะดูแลคือกระพาะ้มจพี่น้องทุกคนจ้ะดูแลผุกระพาเร่ยพพเอยๆตันี้เอาตัดเรจะล้างเื่อล้างจานให้เสร็จู่แล้วแล้วก็สุไปเห็นขั้นตัวพี่น้องเดี๋ยวพรอมข้เขายาล้างเค่อล้างจานให้มันเรียบกันดเดี๋ยวคลิปหนังพอมขันไจักคลิปน,ไนีไปเลยจับไา้บ,บายนะแล้วเลือดัเตรียมเสียงด้วยเ่าตัวพร้องให้เองยังเป็นวันดเพราะท่านดีขึงพี่น้องจ้ตัวไฟนะจ้ะเ,เหตดงานยังเสาร์าตื่นในวันเสาง้วพี่น้อง มีงาน,นกับวันทำงานหนุ่วันกินเหลียวกับเดลั่งพี่หน่อยเป็นยังคือบดางว่ะจิบพาอมาไปเห็ดเด็กหน่อยมีหนาที้เลียนกับไปเรียนนี่วกนหน่อยเห็ดงานยังเสามาตึ้นแล้หูเสาเรา์กบ้างหน้วพุหนุ่มกับเชเช้ากับกลางคนกลางวมาทีจ้ะทำงานมีงานกับงานนายุแต่พี่น้งนยองจกาตอนเช้ากับพี่พมาณน,นีเเนาะเช้า สาวบสวยเราพี่้องจะทำสวยหลังจานคนกรหม่มาอีเลี่ไปเห็ดดกหน่อยมีหนาชิเรียนกับไปเลี้ยนเาพี่หนงไปเห็ดดกหน่อยมีหนาชิเรียนกับไปเลียนเาพี่หนงวานน้ำเมื่อไรเราจะฝนตกคนตกจรินิจำบองนี้ดยเฉพาะเราองฝนมันโดนมากับทีนีตัวเล็้ข่าวคนแต่นนี้พลัก็มีก็มีหลักินเสียงบอยวา่เราตัวพร้อมทานเองยังเป็นวัดเพาท่านดีขึ้นหลกพี่้นงจ้ะ ลังสวยลังจานก็เป็นของจ้าคนก็เพื่นกจ้นก็เึื่นรังเพื่อนังจานโทนสะวงสเวเพพี่้นงเนาะมันเนาะบรรยากาศเือิเป็นท่าหู่เขาว้จนในกระบพี่หนจ้าเพก็เปน้า่เขาเนาะข้างบนพี่หองตกะเนาะขางหนส่นตหมังสวยลังจานก็เป็นของจ้าคนก็เพื่นกจ้นก็เึื่นรังเพื่อนังจานโนสะวงสเวเพือพี่้นงเนาะ ักเกเสียงโยวตัวพ่อท่านเองยังเป็นวัดเพระท่านดีขึ้นหนากเปน้อกจัานจะลายเตือนท่อกผู้นองจัดนี่เจน่จันี่กีน่นี่เาพี่นอพอานเนชิ้นลัวยให้ไม่เลียวนี่ย่าะเนาะอาญานจะต้อกจมีความสุขกับทุกงานที่ทำพวกเราเนี่ยมีควอกมีความสุขกับทุกงานที่ทำพเราเนี่ยมีก ใช่ไหมฝนตกได้จากสมุทรสาครกับคืบอีกแล้วพี่น้องเนอะสมุทรสาครคึมใหม่แลี้ยงแต่ต้องมันนี่สงสัยก็คือคืมเมื่อพี่น้องจ้ะวันนี้คงจะคืมทั้งวันแล้วทำความสะอาดก็กินใหม่มือนคืนฝนตกบะได้มาล้างพี่น้องจ้ะมันค้อฝนตกบะได้ล้างสวยล้างบวงจ้ะเปียกจับางไรฝนตกแน่นอนข่าวเลก็จะเป็นเด็กนางที่ด่างสวยล้างจานที่เก่าพอขั้นนี้มาพี่เมื่อควากลูกก็จะ เขาจับันเนาะบรรยากาศเือิเป็นท่าหูเขาไว้จนในกระบาดหยู่แก่พี่หมอจ้ะเขาจะเป็นท่าเขาเนาะท่ามันพี่หมอตัวก้นเนาะทางในส่วนตกไม่ตัวไฟนะจ้ะโดนเยเป็นวัดกราเจ้าเจ้าเที่ยพี่หมอจ้ะดูแลถุงกระาดด้วยจ้ะพี่หมอทุกคนจ้ะดูแลผุงกระบาดเด้อเดตัวนี้อากัศดางสวยหลังจันที่เขาพอิันนี้แะ้วอากรูกค้น้ เ้างเอกาตะไปอย่ที่เายจนแต่ม yes. ันไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยหลาๆในทั yeah. ้ว่าดเปียคนใดเนจากคสาดให้่นสอาเห็งานยังเสาน้ตึณในหูเสาทวัน้าตึนนอนกบนเช้ากับกางคนกลางมาที้ะทำงาน